คนคนหนึ่ง ทำการค้า ในวงเงิน เกิน ฟังให้ดีนะในวงเงินเกิน จำนวนราคาทอง 5.50 บาทโดยประมาณ เมื่อครบปี ถามว่า คนเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ติดหนี้อยู่ด้วยนะ เมื่อครบปี เขา จะต้องจ่ายซะกาตหรือไม่ พี่น้องครับพี่น้องฟังนะครับ ไม่ว่าเราทำธุรกิจอะไร ธุรกิจที่ฮาลาลนะ แต่ถ้าธุรกิจที่ฮาราม ไม่ต้องจ่ายซะกาต ทำธุรกิจ รับซื้อ เหล้าราคาแพงจากต่างประเทศ เพื่อมาขายระดับคน ระดับคนอาเซียระดับคนรวย ที่นิยมของนอก ชอบของแพง ปีลงทุนตั้ง100 ล้าน กำไรก็200 ล้าน ถามว่าต้องจ่ายซะกาตไหมแบบนั้นไม่ต้องของฮารามนี้ไม่ต้องจ่ายซะกาต และไม่ฮาลาลกินสักบาทหนึ่งของฮารามเข้าใจนะครับ ทีนี้ ธุรกิจทุกชนิดที่เป็นของฮาลาล เมื่อการลงทุนในรอบปีนั้น ครบ เทียบเท่าราคาทอง 5.50 บาท วาญิบต้องจ่ายซะกาตนั่นพี่น้องจำให้ดีนะ ส่วนท่านจะติดหนี้หรือท่านจะได้กำไรหรือขาดทุนไม่ได้เกี่ยวเรื่องนั้น หนี้ส่วนหนี้ขาดทุนส่วนขาดทุน ไม่ได้เกี่ยว เมื่อมีการลงทุนระดับนั้น วาญิบต้องจ่ายซะกาต บางคน ลงทุนจำนวนมาก แต่ไม่ได้กำไรก็เลยไม่จ่ายซะกาตเพราะมันเข้าใจว่ากำไรไม่ได้ เลยไม่ต้องจ่ายซะกาต ซะกาตไม่ได้เกี่ยวส่วนกำไรซะกาตมันจะนับต้นทุนที่คุณลงทุน เข้าใจนะครับ ซื้อข้าวสารขายข้าวสาร แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนยังไงซื้อสินค้าตัวนี้ แต่เวลาขายแปรสภาพ อันนั้นคุณไม่ต้องจ่ายซะกาตนะ ซื้อข้าวสารแต่ขายข้าวสวย ซื้อวัวแต่ขายเนื้อ แต่ถ้าซื้อวัวขายวัวต้องจ่ายซะกาตนะครับ ซื้อแพะขายแพะต้องจ่ายซะกาตนะครับ แต่ถ้าซื้อแพะแต่มาขายเนื้อแพะ อันนั้นไม่ต้องจ่ายซะกาต สิ่งที่ฮาลาล การซื้อขายเมื่อมีการลงทุนครบนิซอบและครบโฮล ไม่ได้เกี่ยว กับกำไรหรือขาดทุน ท่านต้องจ่ายซะกาตซะกาตนั้นแหละจะถูกเรียกว่าซะกาตติญาเราะห์ นั้นพี่น้องจำให้ดีนะอย่าโมเมอย่ามั่วอย่าสลับสับมั่วนะจำให้ดีจำให้แม่น ส่วนเรื่องนี้คุณจะ เป็นนักธุรกิจหรือจะทำสวนหรือจะตกปูหรือจะตกปลา หรือจะเป็นคนถางป่านี่ก็วาญิบต้องจ่ายอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย